ากจะให้ถนน อโศกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของถนนวงแหวนชั้นใน
อืม
นะฮะเป็นการทำวงแหวนชั้นในให้สมบูรณ์
ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยวงแหวนชั้นในพวกเราอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไร
ไม่ออกแล้วค่ะเพราะตอนนี้อยู่อโศกกิ๊บก็เห็นแต่ตึกอะค่ะ
นะฮะ ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ถนนวงแหวนชั้นในก็คือถนนรัชดาภิเษกปัจจุบัน
อ๋อ
นะครับถ้าเราขับขึ้นไปทางทิศเหนือทิศทิศเหนือนะครับเเราก็ไปถนนผ่านอโศกไปพระรามเก้า
ค่ะ
ไปรัชดาภิเษกแยกผ่านแยกลาดพร้าวรัชโยธินข้ามวิภาวดีไปถนนแยกประชานุกูลวงสว่างถนนพระรามเจ็ดข้ามพระรามเจ็ดไปถนนจรัญสนิทวงศ์จากจรัญสนิทวงศ์ผ่านไปบางพลัดสามแยกไฟฉายท่าพระ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ข้ามสะพานกลับมาพระรามสามจากพระรามสามวิ่งเลียบแม่น้ำเจ้าพระยามาออกคลองเตยจากคลองเตยข้ามมาก็มาออกอโศกเหมือนเดิมคือเป็นวงกลม นี่คือความหมายของกรุงเทพมหานครก็คือต้องการให้ถนนกรุงเทพชั้นในเนี่ยเอ่อเป็นถนนวงแหวนที่สมบูรณ์แต่โครงการนี้อย่างที่เรียนนะฮะเกิดขึ้นพร้อมกับสนามบินหนองงูเห่า
ค่ะ
นะครับโครงการนี้ประมาณห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะประชากรในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่เพียงไม่กี่ล้านคนมีมีอยู่เพียง สามสี่ ล้านคนเท่านั้นเองในกรุงเทพแล้วปริมาณรถก็มีน้อยนะฮะโดยจ้างบริษัทที่ปรึกษาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาทำการวิจัยแล้ววางผังเมืองวางผังจราจรซึ่งบทสรุปที่ทางบริษัทอเมริกันเนี่ยได้ให้มาก็คือว่าโครงการนี้สามารถรองรับการจราจรได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจะทำจริงๆในปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยสามารถจะรองรับการจราจรได้ถึงแค่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
แต่นี่ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรุงเทพมหานครก็พยายามปัดฝุ่นแล้วก็ไปเคาะสนิมเอาโครงการนี้กลับมา
อืม
นะครับบอกแล้วเราเราอ้างว่าต้องการทำให้ถนนวงแหวนเนี่ยสมบูรณ์
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณรถหรือปัญหาการจราจรที่มันเพิ่มขึ้นประชาชนที่ใช้การจราจรมันเพิ่มขึ้นอย่างอย่างหลายเท่าตัวนะครับ
ค่ะ
จากตอนที่โครงการนี้มีความคิดริเริ่มที่จะทำเนี่ยแต่จริงๆเมื่อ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 ดูแล้วเนี่ยดูแล้วมันก็เป็นเป็นไปไม่ได้ถ้าถ้าเผื่อจะมาแก้ไขปัญหาจราจรเพราะอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้นี้เรียนก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นแยกรัชโยธินไม่ว่าจะเป็นแยก
ค่ะ
สะพานพระรามเจ็ดหรืออะไรปัจจุบันก็ยังติดขัดอยู่ ทั้งๆที่เขาสร้างสะพานลอยมีทั้งอุโมงค์ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยมีทั้งอุโมงค์มีทั้งสะพานลอยข้ามแยก
ค่ะ
มีมีเขากทมก็ทำหลายอย่างแล้วแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
รถก็ยังติดอยู่ถึงทุกวันนี้แล้วเรามองว่าวันนี้ถ้ายิ่งจะมาสร้างสะพานยกระดับกลางเมืองแบบนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่ามันไม่น่าจะมาแก้ได้
ค่ะ
แก้ได้เฉพาะรถที่ผ่าน
อยาก
แต่ไม่ได้แก้รถที่อยู่ในกรุงอโศกครับ
ที่พอแต่ละท่านรู้รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ละคนมองว่าตัวเองจะได้รับผลกระทบอย่างไร
ค่ะของเราที่แต่ละท่านว่าคาดว่าจะโดนกับตัวเองเนี่ยถ้ามันเกิดโครงการนี้ลองมาที่ท่านนี้เลยค่ะอาจารย์
ยังไง
ครับ
วิมลค่ะ
เชิญเชิญเลยครับ
ถ้าเกิดโครงการนี้ แต่ก่อนจะถามถ้าเกิดอาจารย์เนี่ยเป็นอยู่ในคณะกรรมการของคอนโดด้วย ปกติคณะกรรมการคอนโดถ้าเป็นทั่วๆไปนะคะ พอมีเรื่องอะไรมาเกิดขึ้นในชุมชนต้องเป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ต้องไปป่าวประกาศให้ลูกบ้านได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างนั้นต่อไป ผู้ใหญ่บ้านในคอนโดหลังนี้ค่ะ แห่งนี้ค่ะ ได้ป่าวประกาศลูกบ้านหรือว่าตกใจหรือว่าช็อกไปพร้อมกับลูกบ้านแล้วคะ
อืมค่ะ ก็โครงการนี้นะคะ ครั้งแรกที่ได้ยินเลยก็คือตอนที่สยามสมาคมกับสมาคมนามทารีสังคัตนะคะ
ค่ะ อืม
เอ่อได้แจ้งไปที่ศุภาลัยพอดีเป็นกรรมการทั้งที่สุขุมวิทลิฟวิ่งทาวน์และก็ศุภาลัยเข้าร่วมประชุมเนี่ยประธานก็แจ้งให้ทราบว่ามันจะมีโครงการนี้ทราบไหมเขาจะมีประชุมให้มาช่วยมาร่วมประชุมจะได้รู้
ค่ะ ก็คือทราบเมื่อปี ห้าหก แล้วสิคะ
ใช่ทราบประมาณเดือนกรกฎาคมมั้งคะ <laughs> คือหลังจากเขาหลังจากเขาประชุมไปแล้วสองครั้ง
อ๋อ ก็เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ ค่ะ อืม
นะคะเราเพิ่งทราบเพราะว่าขนาดเป็นกรรมการอยู่ถึงสองคอนโดนะคะแต่ไม่เคยทราบเรื่องไม่เคยได้รับจดหมายใดๆทั้งสิ้น
จากภาครัฐเหรอคะ ไม่เคยได้รับเลย
ใช่ค่ะไม่เคยได้รับเลยค่ะ
แล้วได้รับจดหมายจากทางสยามสมาคมหรือว่าสมาคมนั้นได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะได้ ได้ได้รับจดหมายก็พอดีท่านประธานนะคะ <laughs> ของศุภาลัยค่ะก็ไม่ทราบว่าท่านก็วิ่งไปวิ่งมาค่ะก็ได้ทราบข้อมูลก็เลยเอาไปคุยกันในที่ประชุม
อืม ค่ะ
กรรมการของศุภาลัย
อืม
นะคะแล้วตัวเองก็เลยทำงานสองที่ก็เลยไปแจ้งที่สุขุมวิทลิฟวิ่งทาวน์ด้วยว่าเราควรจะต้องเข้ามาร่วมนะคะเพื่อ
รู้คนแรกในสุขุมวิทลิฟวิ่งทาวน์เลยเหรอคะโอ้โฮ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> และแล้วก็เราเราคอนโดเราก็อยู่บนถนนอโศกตรงข้ามกับรัตนินนี่เองนะคะ
ค่ะ ก็คือว่าถ้า เอ่อ ลงสะพานข้ามคลองแสนแสบจากเพชรบุรีมาจิ๊ดเดียวเนี่ยนิดนึงเนี่ยก็จะถึงละ
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอพอทราบเรื่องก็เลยสงสัยว่าเขาจะทำอะไรกัน
อืม
ก็เลยเข้ามาร่วมประชุมกับนามทารีสังคัตนะคะแล้วก็เลยได้ทราบข้อมูลว่ากทมจะสร้างสะพานลอยฟ้าประเด็นที่รู้สึกว่าชื่อโครงการนะมันไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะคะชื่อโครงการเนี่ยบอกว่าจะสร้างสะพานลอยฟ้าเพื่อแก้ปัญหารถติด
ค่ะ ค่ะ
อโศกนะคะบนถนนอโศกแต่ว่าเราเนี่ยทำงานอยู่ที่อโศกเนี่ยมานานบนถนนนี้นะคะ
กี่ปีแล้วคะ
ก็มาทำงานแถวนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อะค่ะ
โอ้โห สามสิบสามปียี่สิบสาม
อ่ะแล้วก็ย้ายบ้านมาอยู่คอนโดแถวนี้ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ก็เห็นสภาพการจราจรความเปลี่ยนแปลงของถนนเส้นนี้มาโดยตลอดอยู่เป็นว่าคลุกคลีเป็นส่วนหนึ่งของถนนเส้นนี้เลย
นะคะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วถนนอโศกเนี่ยรถติดเนื่องจากว่ามีออฟฟิศเยอะนะคะมีสถานศึกษามีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆมีโรงเรียนใหญ่ๆอยู่หลายโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาใช้ถนนอโศกคือไม่มีทางเลี่ยงก็จะต้องวิ่งอยู่บนถนนชั้นล่างของอโศกถึงแม้จะสร้างสะพานลอยฟ้าเนี่ยพวกเราก็ไม่สามารถใช้นะคะพวกเราก็ยังคงต้องติดกันอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
เพราะว่าชีวิตเราจะต้องเข้าซอกเข้าซอยตามแถวนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าการสร้างถนนเส้นนี้แล้วบอกว่าจะแก้ปัญหารถติดให้คนอโศกเนี่ยไม่จริงเลยเพราะเราไม่สามารถขึ้นไปใช้สะพานลอยฟ้าเราไม่ได้ต้องการข้ามไปไหนไกลๆนะคะอันนี้ก็ก็เห็นว่าชื่อโครงการที่บอกจะช่วยเราก็ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และที่กังวลที่สุดก็คือเราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นว่าอาคารสูง ตลอดแนวถนนเนี่ยอาคารสูงตลอดนะคะเพราะว่า
ค่ะ
พอมีอาคารสูงถ้าเรามีสะพานสองชั้นเหมือนกับในเขตอื่นๆที่เคยทำกันมาแล้วก็คือสะพานเนี่ยมันจะทำให้ด้านล่างเนี่ยมันเกิดสภาพอับนะคะแดดส่องไม่ถึงแล้วก็เกิดเชื้อราอากาศเป็นพิษข้างล่างก็ยังคงต้องติดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นที่กักเก็บแก๊สพิษนะคะก็เป็นประเด็นที่ว่าเรามีนักเรียนนักศึกษานิสิตนะคะครูบาอาจารย์ที่มาทำงานแถวนี้พนักงานออฟฟิศที่
ค่ะ
กลางวันก็เดินออกมาที่พื้นถนน
เพราะว่าจะมาหาอะไรทานกันของกินก่อนขึ้นทำงานต่อ
ข้ามถนนไปใช่หาอะไรทานเพราะฉะนั้นต่อไปพวกเราก็ต้องแบบ พบสารพิษกันนะคะก็ทั่วถึงอะค่ะ
คืออาจารย์มองเหมือนกับว่าอากาศมันจะถูกกดอยู่แต่ด้านล่าง แต่ไม่ได้ถูกขึ้นไปด้านบน
ใช่ การระบายมันจะไม่ดีเหมือนเดิม
แสงแดดที่ตอนนี้เคยส่องสว่างถึงเราลงมามันก็อาจจะไม่ถึงแล้ว
ค่ะ ใช่แทนที่จะมีแสงฆ่าเชื้อได้บ้างเงี้ยก็จะมีสะพานมากักไว้แดดลงไม่ถึง
อากาศก็ไม่ระบายขึ้นไป
การระบายอากาศก็มันก็จะไม่มีทางดีเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีตึกสูงสองด้านนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้โครงการที่ที่เริ่มมาหลังจากรู้ด้วยกันเองแล้วค่ะ มองว่าสุดท้ายมันจะกระทบบ้านเราขนาดไหนทราบหรือยังคะ
คือตอนนี้ครั้งที่มาประชุมที่นามธารีสังคัตนะคะ ประมาณเดือนสิงหากันยาอะไรประมาณสิงหานะคะก็ได้ทราบว่าเชิญผู้แทนจากกทมมาเข้าร่วมประชุมในครั้งถัดไปตัวเองก็มาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองที่เข้ามาประชุมที่นี่นะคะ
ค่ะ
พวกผู้แทนก็บอกเขายังไม่รับทราบยังแบบเป็นแค่โครงการสำรวจ
อืม
แล้วก็ยังไม่เข้าที่ประชุมผู้บริหารกทมเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ต้องตกใจแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ผู้จัดการบริหารที่สุขุมวิทลิฟวิ่งทาวน์นะคะได้รับเอกสารจากกทมว่าแนวเวรคืนที่ดินนะคะส่งมาที่เราปรากฏว่าพอพอเราแจ้งให้เขาทราบเขาบอกไม่จริงเขายังไม่เคยส่งเราบอกเราได้รับเอกสารเรามีเอกสารยืนยันนะคะเขาก็เลยบอกว่าขอคืน
อืม ค่ะ
อืม มีการขอคืนได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะตัวเองก็เลยบอกไม่เป็นไรค่ะเราซีล็อกแจกไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วโดน
แสดงว่า
นะคะ
เยอะไหมคะ
คะ
เยอะไหมคะโดนพื้นที่
โดนโดนเว
จำไม่ได้ว่าคือเขาบอกว่าข้างละห้าเมตรแต่คอนโดเราเราเว้นที่ไว้เยอะอะค่ะและพื้นที่ฟุตบาทก็มีพอสมควรแล้วก็ก่อนสร้างคอนโดพอดีคอนโดนี้ค่อนข้างใหม่ น่าจะขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสามอะค่ะแล้วก็มันก็มีพื้นที่เยอะ
ค่ะ
ของเราถ้าพูดถึงแนวเวรคืนเราไม่กระทบเท่าไหร่นะคะแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองกังวลก็คือเรื่องอากาศเป็นพิษ
สภาวะแวดล้อม
นะคะเพราะว่าคนแถวเนี้ยกลางวันเนี่ยไปไหนไม่รอดแล้วค่ะต้องเดินออกมาหาอาหารทานกันแล้วร้านอาหารริมทางร้านอาหารที่อยู่ตามซอกตามซอยเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบแม้แต่มอเตอร์ไซค์ที่แถวหน้าคอนโดก็คุยเขาว่าเนี่ยคุณรู้ไหมเขาจะสร้างสะพานลอยอโศกเนี่ยคุณเห็นด้วยไหมเขาบอกถ้าสร้างแล้วผมก็ตายสิหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกพวกเราอย่าลืมนะคะพวกมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็เขาก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืม คือตอนนี้เรามองมากกว่าเรื่องของพื้นที่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเรื่องของพื้นที่เนี่ย โอเค อาจจะโดนไปส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่มากกว่าพื้นที่ที่จะโดนไป คือคุณภาพชีวิตของชาวอโศกที่อยู่ในพื้นที่นี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ตอนนี้เรายังสามารถหายใจได้อย่างเต็มปอด แม้จะบอกว่าเจอรถติดบ้าง
ใช่ค่ะ
แต่เรามองว่าการสร้างสะพานเนี่ย คือเราต้องใช้ถนนด้านล่างอาจจะเลี้ยวซ้าย ซอยหนึ่งซอยสองซอยสามซอยไหนว่าไป แต่สะพานนี้ไม่ได้มาช่วยให้เราเข้าซอยต่างๆได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
มองเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ คือสะพานนี้สร้างเพื่อคนอื่น ไม่ใช่เพื่อคนอโศกอะค่ะ
แล้วอย่างคนอื่นด้านหลังนี่มอง
ด้านหลังมองว่าไงคะ
ในจุด ไหนบ้างคะที่ว่า
รบกวนอาจารย์ส่งไมค์ไปด้านหลังได้เลยค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
รบกวนยืนแล้วก็พูดได้เลยค่ะ
ไม่ลืมเลยพูดเลยพูดเลยไม่พูดเลย
ค่ะเชิญเลยค่ะยืนได้เลยค่ะ
ก็ก็ผลกระทบก็ ผลผลกระทบก็คือไอ้ที่ความเป็นอยู่
อยู่ที่ไหนก่อนคะคุณพี่
อยู่ตรงตึกหน้าตลาดนะครับ
อยู่ตึกหน้าตลาด
ตรงตลาดโศกครับ
ตรงตลาดอโศกนะคะตอนนี้เวนคืนรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ
ถ้าจะมีการเวนคืนเนี่ย
ครั้งนี้ถ้านี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วครับ
ครั้งที่สามแล้วนะคะ
ครั้งแรกก็เป็นขยายหน้าถนน
ค่ะ
ครั้งที่สองก็รถไฟฟ้าใต้ดินของรฟมครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของของก็ของกทมอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนนี้คือมันจะทำให้คุณภาพชีวิตแล้วการดำรงชีวิตของชุมชนการดำเนินชีวิตของชุมชนมันเปลี่ยนไปแล้วเกิดในในทางลบมากกว่าทางบวก
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ก่อสร้างขึ้นมามันก็เป็นผลกระทบทั้งทั้งเส้นเลยครับแล้วการเป็นอยู่ที่มันจะแย่ลงอากาศเป็นพิษแต่โครงการนี้มันค้านกับของโครงการของกทม
ค่ะ
ที่ท่านผู้ว่าท่านดำริว่าจะขอดูแลประชาชนชีวิตนี้จะดูแลประชาชนให้และสร้างโครงการสวนสาธารณะ
ค่ะ
สร้างต้นไม้แนวตั้งแนวนอนเพื่อลดมลพิษแต่ท่านกลับสร้างสิ่งที่เป็นมลพิษขึ้นมาก็คือเหมือนว่าท่านทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งที่มันสวนกระแสกัน
ค่ะ
ครับ
ได้รับจดหมายเรียก
ได้รับจดหมายเป็นคืนยังครับแต่ว่าก็กลัวครับเพราะว่าทราบแล้วว่าเพื่อนบ้านเขาได้รับกันแล้ว
อ๋อเพื่อนบ้านเริ่มได้กันแล้วเหรอคะ
ก็ที่คอนโดเนี่ยครับ
จดหมายเวนคืนมาแล้ว
ฮะ
คุณพี่ในฐานะอยู่ตลาดค่ะ อยู่มานานอยู่กี่ปีแล้วคะตลาดแห่งนี้อยู่มา
สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
อยู่ตั้งแต่สุขุมวิทยังไม่เป็นเมืองเลยคะ
ฮะยังเป็นสี่เลนอยู่เลยครับ
กลัวแล้วก็กังวลอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือกลัวเวรคืนครับเพราะว่าดูท่าทางเขาจะเอาแน่แต่ว่าโครงการน่ะมันเป็นโครงการที่
ค่ะ
มีปัญหาทั้งมลพิษ
และข้างใน
ทุกอย่าง
แนวว่าจะเป็น
ค่ะ
แล้วก็การดำรงชีวิตที่ผมจะทำอยู่กับที่ทำมาหากิน
ค่ะ
ง่ายพูด
มันก็จะแย่ลง
อ่า
เพราะทุกวันนี้ก็มีมลพิษที่ที่เขาเคยสำรวจมลพิษในถนนเส้นอโศก
ค่ะ
มันก็เป็นปริมาณที่เกินมาตรฐานแล้วครับแล้วก็จะสร้างเพิ่มกลายเป็นมลพิษเพิ่มเข้าไปอีก
ทุกวันนี้ค่ะอยู่อโศกหรือโซนสุขุมวิทเป็นโซนย่านที่เรียกว่าพลุกพล่านย่านหนึ่ง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับชุมชนด้านแถวนี้คืออากาศเป็นยังไงการจราจรต่างๆกับชีวิตวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ค่ะ
คือชุมชนอโศกนี่ปกติถนนสุขุมวิทเนี่ยมันก็ติดเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่มันติดมากแต่เวลาปกติหรือวันอาทิตย์นี่มันก็ไม่ติดนะครับ
อืม
แต่เป็นการที่ จะเอารถจากภายนอก จากเส้นพระรามสามเข้ามาผ่านในนี้ มันก็คือเหมือนว่าเอาจำนวนรถปริมาณรถเข้ามาเพิ่มขึ้น ก็มันไม่มีใครที่เขาทำกันหรอกครับว่าเอารถเข้าเมือง ลดปริมาณจากรอบนอกเข้าเมืองแต่คนที่อยู่ในชุมชน ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้สะพานส่วนนี้
คือมองว่าไม่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้อย่างเต็มที่จากเขตพื้นที่เรา
ครับ คือเขาเริ่มโครง ใช่ครับเขาเริ่มโครงการว่าแก้ปัญหาจราจรของอโศกแต่มันไม่ใช่เลยครับ
ค่ะ
ก็เป็นผลกระทบโดยตรงกับคนในชุมชนทั้งเส้นอโศกมนอโศกมนตรีเลยครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะสิ่งที่ติดใจอยู่ก็คือเรื่องของจดหมายเวนคืนที่มีบางท่านได้รับกับบางท่านไม่ได้รับแล้วบางท่านก็พูดมาถึงบางอ้อกันเมื่อสักครู่กับเวทีที่เราจัดเสวนาขึ้นในครั้งนี้ค่ะว่าอ้าวจดหมายเวนคืนมาแล้วเหรอทำไมฉันยังไม่ได้ทำไมเธอยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้กันต่อกับจดหมายเวนคืนว่ามีหน้าตาอย่างไรแล้วใครที่ได้รับหรือไม่ได้รับบ้างค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับผม